มีเรื่องของคุณครู
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดเทอมนี่แหละฮะ
ค่ะ
หลายที่หลายแห่งเปิดทำการเรียนการสอนวันแรกแต่มีคุณครูกลุ่มหนึ่งที่แม้ว่าวันนี้จะเปิดเทอมวันแรกแต่ไม่ได้กลับไปสอนแล้วนะครับคุณครูกลุ่มนี้เนี่ย เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีมหากาพย์คดีสนามฟุตซอลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับปรากฏว่ามีคุณครูจำนวนหนึ่งที่มีคำสั่งจากทางราชการจากสพฐออกมา จำนวนทั้งหมด หกสิบห้า คนด้วยกันถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อน หนึ่งในครูที่ถูกให้ออกคือนายไพฑูรย์อักษรคอนบุรีครับผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านนารากรพิมพ์ที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับ ขณะที่วันนี้เนี่ยคุณครูหลายคนจะต้องแต่งชุดเครื่องแบบกันไปสอนหนังสือกันออนไซต์ที่โรงเรียนวันแรกนะครับหลังจากที่หยุดยาวมานานแต่ว่าสำหรับผู้อำนวยการไพฑูรย์ เขาต้องใส่ชุดข้าราชการเพื่อไปรับคำสั่งไล่ออกจากต้นสังกัด สืบเนื่องมาจากคดีทุจริตสนามฟุตซอลตั้งแต่ปี ห้าห้า ทำให้ในวันนี้เป็นวันสิ้นสุดสถานภาพข้าราชการที่ทำมาเกือบเกือบสี่สิบปีครับ โดยผอ.ไพฑูรย์ยืนยันบอกว่านับตั้งแต่เลือกเส้นทางครูเนี่ยไม่เคยคิดทุจริตภาษีประชาชนและมั่นใจว่าครูทั้ง หกสิบห้า คนเป็นเพียงนักกีฬาฟุตซอลที่ถูก ที่กำลังถูกตัดสินให้ออกจากเกมครับ โดยไม่เป็นธรรมด้วยนะครับอ่ะไปฟังเสียงของผอ.ไพฑูรย์ท่านพูดถึงประเด็นนี้ไว้อย่างไรครับ
ผมรู้ตัวเองว่าสิ่งที่ กรรมการเป่านกหวีดที่พยายามจะไล่ผมออกจากสนามน่ะ ผมรู้ว่าผมเล่น ตามกติกา ผมไม่ได้เล่นตุกติก ผมไม่ได้เอาเปรียบคู่ต่อสู้ นั่นคือผมไม่ได้เอาเปรียบเจ้าของภาษีเลยแม้แต่บาทเดียวครับ ผมไม่ได้เอาเปรียบนายจ้างผม ผมเล่นเต็มที่ และที่สำคัญผมเล่นตามกติกา แต่ท่านก็พยายามจะเป่านกหวีด ไล่ผมออกจากสนาม
ในจำนวนนี้ครับมีคุณครู สิบสี่ คนที่ยังอยู่ในราชการนะครับ
ค่ะ
ก็จะไม่ได้กลับไปทำการสอนหนังสือนักเรียนอีกในวันนี้นะครับหนึ่งพฤศจิกายนแม้ว่าคดีจะยังไม่สิ้นสุดตามกระบวนการยุติธรรมก็ตามนะฮะนักการเมืองยังไม่ได้รับโทษตามกฎหมายแต่ครูต้องรับโทษทางวินัยเพราะว่าตามกฎหมายแล้วถ้าหากว่าปปชชี้มูลความผิดนะครับทางต้นสังกัดก็จะต้องดำเนินการโทษทางวินัยทันทีก็กลายเป็นว่าเนี่ยครับมีโทษทางวินัยออกมาทั้งหมด หกสิบห้า คน หกสิบห้า รายชื่อ สิบสี่ คนใน หกสิบห้า คนนี้คือยังอยู่ในราชการ และแม้ว่าจะมีคำสั่งไล่ออกแล้วนะครับแต่ว่าทางสพฐเขาก็ย้ำว่าคุณครูทุกคนเนี่ยยังมีสิทธิ์อุทธรณ์คำสั่งต่อคณะกรรมการกคศนะครับโทษมีสามแนวทางคือไล่ออกปลดออกแล้วก็ลดเงินเดือนแต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับหลักฐานใหม่ครับว่าน้ำหนักเนี่ยจะมีมากน้อยอย่างไร ส่วนนักการเมืองคนสำคัญในอดีตนะครับอย่างนายวิรัต รัตนเศรษฐ์ สสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ประธานวิปรัฐบาลด้วยนะครับถูกอัยการสูงสุดยื่นฟ้องพร้อมกับพวกรวมแปดสิบเจ็ดคนเป็นจำเลยในคดีนี้ครับคดีทุจริตสนามฟุตซอลโรงเรียนในจังหวัดนครราชสีมาต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งศาลได้นัดพิจารณาครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ครับว่าจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสหรือไม่เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะได้ติดตามกันต่อนะครับ